กลางคืนวันศุกร์ปลายเดือน ฝนเพิ่งหยุดตกได้ไม่นาน ถนนที่ทอดตัวจากอำเภอน้ำโสม มุ่งหน้าขึ้นภูไปทางเชียงคาน เต็มไปด้วยไอหมอกหนา เสียงจิ้งหรีดและกบเขียดดังระงมรอบสองข้างทาง แสงไฟถนนมีให้เห็นเพียงประปราย บางช่วงยาวนับ10 กิโลเมตร ไม่มีแม้แต่เสาไฟสักต้น คนส่วนใหญ่ที่ไม่คุ้นทาง มักเลือกเปิด GPS เพื่อนำทาง เพราะเส้นนี้ไม่ได้วิ่งเลียบแม่น้ำโขงเหมือนสายหลัก แต่ตัดตรงขึ้นภูเขา คดเคี้ยว วกวน และอันตราย ทั้งโค้งหักศอกขึ้นเนินชัน และไหลลงอย่างฉับพลัน เสียง GPS พูดด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อย ท่ามกลางความเงียบงันของคืนมืด บางครั้งก็เหมือนดังชัดกว่าปกติ จนคนขับรู้สึกเสียวสันหลังวับวาบ เหมือนมีใครกำลังฟังอยู่ในรถด้วย เมื่อรถแล่นพ้นน้ำโสมเข้าสู่เขตภูเขา ความอึดอัดก็ค่อยๆ เคลือบคลานเข้ามา ถนนที่ตัดผ่านป่าดิบชื้น เต็มไปด้วยหมอกดำข้นหนา เหมือนกำลังเคลื่อนไหวรอบรถ GPS ยังคงบอกให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา แต่หลายครั้งสัญญาณขาดหาย เสียงเครื่องนำทางก็กลายเป็นเพียงเสียงซ่าๆ คล้ายคลื่นวิทยุที่ถูกแทรก บางครั้งกลับดังขึ้นเอง โดยที่หน้าจอดับไปแล้ว และพึมพำคำสั่งแปลกๆ เช่น ตรงไป ห้ามหยุด ห้ามมองข้างทาง ยิ่งขับก็ยิ่งรู้สึกว่าโค้งซ้ำเดิม บางจุดผ่านแล้วเหมือนย้อนกลับมาอีกครั้ง ทั้งที่พิกัดบอกว่ารถกำลังเคลื่อนไปข้างหน้า เมื่อเข้าสู่เขตอำเภอปากชม ทั้งเมืองดูเงียบสนิท ร้างรวงปิดหมด ถนนว่างเปล่าไร้ผู้คน แต่กลับมีเงาคนลางๆ เดินข้ามถนนไปมาเหมือนภาพลวงตา บางเงายืนพิงเสาไฟที่ไม่สว่างเหมือนควรจะเป็น ร่างสูงโปร่ง ผมยาวปิดหน้า พอรถแล่นเข้าใกล้ กลับหายไปดื้อๆเหมือนละลายไปกับหมอก GPS พูดซ้ำว่า ขับต่อไป ห้ามจอด ราวกับกำลังเตือนอะไรบางอย่าง เส้นทางจากปากชมสู่เชียงกลม เต็มไปด้วยโค้งวกวนและเนินสูงต่ำสลับกัน ข้างทางเป็นป่าทึบ เงาไม้ซ้อนทับกับความมืด จนคล้ายร่างมนุษย์ยืนมองรถอยู่ตลอดทาง เมื่อเข้าสู่เขตเชียงกลม ถนนเหมือนแคบลงเรื่อยๆ มีบ้านเรือนประปราย บางหลังเ